ครับเรามาเรียนรู้ ใบงาน นะครับว่าทำอย่างไร คือการออกแบบขั้นตอนการทำงานโดยใช้ภาษาธรรมชาตินะครับ ภาษาธรรมชาติคืออะไรก็คือภาษาที่เราพูดกันอยู่นี่แหละคือภาษาธรรมชาติ เวลาเราจะออกแบบขั้นตอนการทำงานเนี่ยเราจะออกแบบอย่างไรตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนออกแบบขั้นตอนการทำงานโดยใช้ภาษาธรรมชาติเพื่อคำนวณหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยม ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้คืออะไร สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับหนึ่งละเอาครูจะเอายกตัวอย่าง พื้นที่ วงกลมแล้วกันสิ่งที่เราจะต้องรู้คือพื้นที่วงกลมเนี่ยสูตรนะครับ ครูจะหาวงกลมนะครับ สูตร หาพื้นที่ วงกลม สูตรหาพื้นที่วงกลมเราจะเอามาเขียนเป็นภาษาธรรมชาติเพื่อแก้ปัญหานะครับ ทีนี้เราจะเอา หาได้จากที่ไหนก็ไม่ยากครับก็เข้า Google แล้ว search เลยสูตรหาพื้นที่รูปวงกลมนี่แหละ ซึ่งครูก็ได้ search มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น สูตรหาพื้นที่รูปวงกลมเขาก็เขียนประมาณนี้ก็คือ pi r กำลังสอง pi r กำลังสองหรือ หลายๆสูตรเขาก็จะมีนะครับครูก็ได้ search เราก็ไปลองหาดูนะครับ สูตรอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ มีทั้งรูปสามเหลี่ยมวงกลมไหนครูหา เอาอยู่ในนี้ไม่มี นี่ วงกลมนะครับวงกลมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพายคูณ รัศมีกำลังสองอันนี้ก็ในความหมายก็เหมือนกัน นะฮะอันเดียวกันก็คือพาย r กำลังสอง เมื่อเราได้สูตรแล้ว นะครับ สูตร หาพื้นที่วงกลมก็จะเท่ากับเท่าไหร่ แล้วแต่เราจะเขียนนะครับ อันนี้ก็เป็นพาย r กำลังสองแบบนี้ก็ได้ หรือนะครับหรือเขียนแบบนี้ก็ได้ตามที่เราเข้าใจนะครับหรือ พายนี่มีค่าเท่าไหร่ บางคนก็22ส่วน7นะ r ก็คือ กำลังสองแบบนี้ก็ได้ หรือมีหรืออีกนะครับมีหรืออีกมันเขียนได้หลายแบบ นะครับ หรือ 3.14 คูณ คูณอะไรครับ คูณ r กำลังสอง หรืออีก ได้หลายแบบ 3.14 คูณรัศมี r นี่คือรัศมีนะครับ รัศมี กำลังสองนี่หมายถึงอะไร หมายถึงการคูณ รัศมีอยู่คูณกันอยู่กี่ตัวครับ ก็ กำลังสองก็2ตัวก็คูณรัศมีแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือสูตรหาพื้นที่ นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเอามาแก้ปัญหาโดยใช้ภาษาธรรมชาตินะครับ เราก็ ไปศึกษา ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ ทีนี้ภาษาธรรมชาติ ก็ภาษาเราเนี่ยครูก็ได้เอาใบงานเนี่ย เอาลงในกลุ่มไปแล้วนะครับ เป็นกลุ่มซึ่งอยู่ในห้อง Google Classroom นะครับ วิทยาการคำนวณงานที่4นะครับ นี่ ครูก็ได้เอาไว้นะครับ เป็นบทที่2มันจะอยู่ในหน้าที่ประมาณ 11 12 นี่แหละ สไลด์ที่ 11 12 เกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผนการแก้ปัญหานะครับ ให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก็ประมาณหน้าตั้งแต่หน้า 8 ขึ้นไปเนี่ยวิเคราะห์การแก้ปัญหานะครับ ก็สไลด์นี้แหละครับ อันนี้ตัวอย่างการวิเคราะห์เป็นภาษาธรรมชาตินะครับ ขั้นตอนแรก อันนี้คือตัวอย่างนะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเริ่มกันเลย อันนี้แล้วคือปัญหาก็คือหารูปวงกลมที่เราจะหาอย่างไร ขั้นตอนแรกเอาเลยนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ เริ่ม เริ่มนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับ 1 สูตรเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง สูตรเขาให้มา มีอะไรบ้าง มีที่เป็นค่าคงตัวก็คือ นี่ครับ ค่าพาย นี่ครับคือค่าพาย เขาให้มาแล้วเนี่ยให้มาเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ยังไม่ให้มาก็คือตัว r เนี่ยครับ ตัว r หรือตัวรัศมีเนี่ยยังไม่ให้มา สิ่งที่เราจะต้องเอามาหานะครับ ก็คือรับค่าเข้ามาเราก็เริ่มเลย สิ่งที่เราต้องรู้คือรับค่าเข้ามาเลยสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็เนี่ยครับ จะเขียนเป็นเลข แบบนี้ก็ได้ 1 รับ ค่ารัศมี รูป วงกลม รับค่ารัศมีรูปวงกลมมาแล้ว นี่สิ่งที่เราไม่รู้นะครับคือค่ารัศมีเพราะว่าเขาให้เป็นตัวแปรมาเนี่ยตัว r 2เมื่อรับค่าเข้ามาแล้วทำอย่างไรบ้างเมื่อรับค่าเข้ามาแล้วเราก็ คำนวณเมื่อรับค่าแล้วก็ คำนวณ ตามสูตร หาพื้นที่เลย รูปวงกลม คำนวณตามสูตรหาพื้นที่รูปวงกลม ก็เราจะเอาแบบไหนดีเนี่ยก็เลือกเอาเลยนะครับ ก็ พื้นที่ วงกลม เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3.14 คูณอะไร รัศมีเพราะว่าเรารับค่ารัศมีมาเราก็คูณรัศมีเข้าไป คูณด้วย รัศมี โอเค รัศมีคูณรัศมีเสร็จแล้วเมื่อคูณกันเสร็จแล้วอันที่3ก็ แสดง เมื่อ มีการรับค่าคำนวณ เราก็มีแสดง ผลลัพธ์ครับ แสดงผลลัพธ์ พื้นที่วงกลม ขั้นที่4ก็หมดแล้วครับก็เพียงเท่านี้ก็ จบได้ อันนี้คือเป็นขั้นตอนของภาษาธรรมชาตินะครับ ที่เราเอามาเขียนส่วนที่เหลือนักเรียนก็ไปออกแบบนะครับ ขั้นตอนภาษาธรรมชาติของรูปสามเหลี่ยมมานะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาดูตัวอย่างอันที่2แล้วกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปอีกนิดหน่อย รูปสี่เหลี่ยมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้รูปสี่เหลี่ยมก็คือ สูตรหารูปสี่เหลี่ยม พื้นที่ รูป สี่เหลี่ยม สิ่งที่เราจะต้องรู้สูตรหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ครับ กว้าง คูณยาว อันนี้สูตรหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ทีนี้ โจทย์เขาให้อะไรมาไหมไม่ได้ให้ครับสูตรก็คือ ความกว้างกับความยาว อันนี้เป็นค่าเป็นตัวแปรมาเรียบร้อย ดังนั้นเราก็เข้ามาเริ่มเลยก็เริ่มนะครับ เริ่ม ข้อที่ 1 ก็รับค่าความกว้าง รูปสี่เหลี่ยมก็ไป รูปสี่เหลี่ยมที่ 2 รับค่าความยาว รูปสี่เหลี่ยม เมื่อรับค่าความกว้าง รับค่าความยาวเสร็จแล้วขั้นที่ 3 ก็คำนวณ หาพื้นที่ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็กว้างแล้วก็กว้างคูณยาว ข้อที่ 4 แสดง พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม แสดงพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็จบ อันนี้ก็คือเป็นภาษาธรรมชาติเรียบร้อย อันนี้แหละคือภาษาธรรมชาติครับที่เป็นภาษาที่เราเข้าใจนั่นเองนะครับ ก็สิ่งที่เหลือนักเรียนก็ไปทำตามโจทย์ที่กำหนดในใบงานได้เลยนะครับ สงสัยอะไรก็ไปศึกษาในใบความรู้ที่ครูแนบไว้ใน Google Classroom นะครับ เพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาย้อนหลัง แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นการศึกษาอีกทางหนึ่งนะครับเผื่อนักเรียนเข้าใจ